ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะ วันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคไปท้าทายในดินแดนแห่งงูยักษ์ใช่แล้วฮะงูยักษ์ตัวบิ๊กบึ้มตัวใหญ่บิ๊กบึ้มอย่างกับงูอนาคอนดาคูณสี่คูณห้างูที่กินปลาวาฬเข้าไปได้อะเขาว่ากันว่าที่เนี่ยมีรูปปั้นที่สุดแสนจะร่ำรวยถ้าเราไปเอาออกมาได้เราจะรวยมากเฮ้ย husky กับลูกพี่จะต้องไปฝ่าดงงูเพื่อไปเอารูปปั้นนั่นให้ได้ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะบันเทิงขนาดไหน Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยไอ้แฟรงค์ลูกกระจอก husky
ลูกพี่วันนี้หมาพาลูกพี่มาท้าทายในดินแดนแห่งงูยักษ์
ใช่เลย husky เขาว่ากันว่ามีตุ๊กตาทองคำที่จะทำให้เราล่ำซำไปจำนวนมาก
แต่เราจะต้องฝ่างูยักษ์ไปให้ได้ซะก่อนพี่หรอก
เออมันอาจจะเป็นตำนานที่เขาเล่าขานกันอาจจะไม่มีจริงก็ได้ husky ว่าแต่ไอ้รูข้างหลังนี้มันคือรูอะไรสิ
ลูงูไงพี่หรอกเอาเนี่ยเพื่อนแตกไปแล้วพี่หรอก
ไม่เกี่ยวนี่เพื่อนแตกไม่เกี่ยว husky ว่ากันว่ารูแบบเนี้ยถ้าเราเข้าไปไม่ได้อะมันอาจจะมีอะไรออกมาแทน
ใช่แล้วพี่ร็อคแล้วหมาได้ยินมาด้วยว่ามีแต่คนแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะเอาชีวิตรอดไปได้
แน่นอนพวกเราสองคนอยู่แล้วไป
แล้วเพื่อนเขาวิ่งหนีอะไรกัน
นั่นน่ะเด็
เพื่อนเราหมาด้วยหมาขอไปด้วยดิหนีอะไรกันอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย husky
ว้าวเบ้หรอ
แล้วมาอยู่ดีแกวิ่งเร็ว husky
เบ้ ตุ้ยเอกคู
งูอะไรมันเลื้อยเร็วขนาดนี้วะ husky มองไม่ทันเลยทีเดียว
งูยักษ์สีขาวนั่นไงพี่ร็อคนั่นแหละคืองูเจ้าถิ่นที่นี่ที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากเขาให้ได้
ฉันต้องวิ่งแบบถอยหลังมองกล้องอ่ะ husky
นินเนี่ยขอลองอีกสักทีเอาเพื่อนพี่ชายตัวแย่เหมือนกันเหรอ
โอ้โนมันมาแล้ว husky อ๋อมันละอ้าว
ว้าวทุกคนดูนั่นช็อตเด็ดกีฬามัน
จะมาดงมาดูเลยตอนนี้มันจะไล่งับตูดแกไปอยู่แล้ว
เฮ้ยจ้า bye bye โอ้โหมีเพื่อนตัวแย่ไปแล้วพี่
ไม่ใช่เวลามาห่วงคนอื่นเลย husky บอกเลย
เบ้
อย่าบอกนะ
มาหันไปดูนิดเดียวเองอะพี่
นิดเดียวจริงเปล่า
นิดเดียวที่แปลว่าตัวแตก
โอ้ husky จอฉันเห็นแล้วเห็นแต่ข้างในปากงูนั้นน่ากลัวมาก
เฮ้ยพี่ร็อคหมาจะไม่หันไปดูงูแล้วเขาเนี่ยหมาจะจ้ำอ้าวอย่างเดียวสี่คูณร้อย husky นักวิ่งยูเซนโบฟัสเดียบดูพี่หมาลิ้นพันนะ
บทแบบโบคืออะไรวะ
ว้าวพี่งูตามตูดมาอีกแล้วพี่ร็อคอยู่ไหนอะ
ฉันกำลังวิ่งแบบไม่คิดชีวิตรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้
หมายักษ์อยู่พี่ร็อคโอต้นไม้ฟาดหน้า husky
เราห้ามสะดุดแม้แต่แบบว่ายอดหญ้าก็ห้ามสะดุด husky ไม่งั้นเราตุยเย่แน่นอน
เฮ้ยหมาเชื่อมั่นเขาได้ husky ผ่านแน่นอนว้าวงูมาแล้วนั่นไงแจ็คกูไป
ไอ้บอกว่าเราด้วยฉันใกล้แล้ว husky
เจมาผ่านแล้วหวายพี่ร็อคยังไม่ผ่านอีกเหรอ
ฉันใกล้แล้วอีกนิดเดียวใกล้แล้ว husky
ลูกพี่มาเร็วเข้า
เดเด ดีเด เกือบ เดินชนเดินชนต้นไม้ฮัสกี้
แม่มาเกือบเห็นลูกพี่ตัวแตกแล้ว
เดินชนอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้
ว้าวพี่ล็อกตรงนั้นมีพีระมิด
มิดก็พอ
ว้าวมีน้ำตกตรงนี้ด้วยพี่ล็อกว้าว
แต่ว่างูน่าจะมีแค่นี้แหละฮัสกี้ใช่ไหม
เล่นน้ำแป๊บ
ว้าว สะพานก็มีไม่เดิน
ว้าวสดชื่นมากเลยพี่ล็อก
ว้าวภาพสวยนะเนี่ย
มาไม่เลยจะบอกด้วย
อย่าบอกนะฉี่ในน้ำอ่ะ
มาฉี่แตกมาตลอดทางเลยต้องเอามาล้างหน่อยพี่ล็อก
<laughs> จะกจ๋อ
ก็งูมันน่ากลัวพี่ล็อก
น่าจะไม่มีแล้วล่ะฮัสกี้
เพื่อนยืนรออยู่ข้างพีระมิดด้วยนั่นใครอ่ะ
เขามารอเพื่อนของเพื่อนอีกทีหรือเปล่า
เจ้ยแล้วไอ้เศษหน้าพีระมิดนั่นคืออะไรอย่าบอกนะว่านั่นมัน
นั่นน่าจะเป็นปู่ของปู่ของปู่ของปู่แกไงไอ้ไฟไอ้ไฟไอ้ไอ้บางอ้อ
เฮ้ยปู่ของปู่หมาอยู่กระท่อมนู่นกลางป่า
<laughs> เออลืมไป
ว้าวเราต้องเข้าไปในพีระมิดอะพี่เหรอ
เหยียบ checkpoint ก่อนเลยเพื่อความสบายใจ
เหยียบย่ำ checkpoint กระโดดซ้ำเหยียบแล้วเหยียบอีกเหยียบซ้ำเหยียบซ้อนพี่หมาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
ข้างหน้ามีคันโยกเยกฮัสกี้เออจริงด้วยอ่ะ
มันมีเสียงวูบวับวูบวับอะไรไม่รู้หนินนะโยกคันโยกลูกพี่ไปไหนโอ้ลูกพี่ลอยได้
อ้าวแล้วทำไมแกรีบจังอ่ะ
ก็ไม่จักจ๋า
นี่ไงฉันลงมาแล้วฮัสกี้
ว้าวนั่นไงมีเพื่อนๆอยู่ตรงนั้นเต็มเลยพี่เหรอ
เสียงอะไรมันดังฉับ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 วะฮัสกี้ฉันอยากจะรู้เหลือเกิน
มาก็อยากรู้เหมือนกันลูกพี่ขึ้นไปดูเร็วเขา
ว้าวรู้แล้วเสียงอะไร
ว้าวนี่อะไรมันออกมาจากปากงูตรงนั้นด้วยพี่เหรอ
ก้อนขี้ฟันของงูแล้วมันต้องหลบยังไงวะ โอ้โห มันร้ายกาจฮัสกี้มันร้ายกาจ
ขี้ฟันแหลกด้วยพี่เหรอ
<laughs> ขี้ฟันแหลกจริงอะ
มันไหลมาแล้วไหลย้อนกลับด้วยเจ๊ผู้หญิงขอหมายืนด้วยหน่อยเจ๊หลบหน่อยเดี๋ยวหล่น
โอ้ไอหมาโง่มันเร็วๆช้าๆเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก
อีเจ้ากระโดดหลบ
เสียงอะไรอะ
ลูกพี่หมาได้ยินเสียงคนตุเย่
อ๋อไม่ใช่เราสองคนก็แล้วไป ฮัสกี้เฮ้ย
เฮ้ยหมายังอยู่เบล ลูกพี่ทำอะไร เอาเจ๊ผู้หญิงคนเมื่อกี้ตุเย่นี่เอง
มันก็เราด้วย
husky เฮ้ยเจ้าเบล
<laughs> โดดลบขี้ฟันงู <laughs> แต่ว่าลงไปจุ่มน้ำลาวาข้างล่างโถถัง
อเด็ดอนาถสองบาทห้าสิบลูกพี่ทำไมเราตุเย่ทุเรศแบบนี้
เอ้ยฮัสกี้เขานี่แหละจับตาจับตูดของแกดูดีๆ
หนินเนี่ยหมาจะไปทางลัด
แหมขี้ฟันมันมันแหลกตรงนี้ด้วย
เฮ้ยจ้ะ หนินเนี่ยเราต้องไปแบบรวดเร็วพี่เหรอเฮ้ยจ้ะ ฮับเบ
<laughs> โถ่ไอ้ฮัสกี้มันต้องกระโดดตรงนี้ก่อนไว้เข้าใจไหมแล้วค่อยไป
ดีอะพี่เหรอ เฮ้ยคราวนี้เดี๋ยวหมาจะโชว์ให้ดู เฮ้ยจ้ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เจ๊ผู้หญิงตัวเย่อีกแล้ว
ไม่ใช่แกใช่ไหม
เฮ้ยหมายังอยู่นี่ครับเดี๋ยวหมาจะโชว์การผ่านแบบ high speed ให้ดูดี
พอแล้วนะ
เฮ้ยจ้า
เราจะไม่เป็นกากโชว์แล้วนะฮัสกี้
ใครตัวเย่อะพี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ฉัน
หนินนะว้าวหมาเข้ามาในปากงูได้เมเช็คกูพอย
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยเดี๋ยวฉันจะดูแย่ฮัสกี้
ทุกคนพี่เรายังไม่ผ่านเลยอะ
ไอ้ ดอยได้ฝากไว้ก่อนดิบาโก้อย่าลืมให้ดอกเบี้ยโอ้โหทะลุลิ้นทะลุลิ้นงู
เหยียบ checkpoint แล้วพี่ล็อก
เหยียบแล้วมาลุยกันต่อ
ลูกพี่หมาได้ยินเสียงฟู่ฟ้ามแถวเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่เลย
นั่นเดี๋ยว husky เปิดท่อแล้วเข้า
เน้นในงัดทอดกระโดดลงมาว้าวนั่นไงพี่ล็อกเบลเบล
เฮ้ย เฮ้ย ใครมันจะไปทันว่าลงมาจะไปทันตั้งตัวเลยเนี่ย
ลูกพี่ลงมาปุ๊บเราต้องใส่ตีนหมาสับตีนแตกทันทีเลยอ่ะ
ประเด็นคือลงมาปุ๊บอ๋อมันอยู่มันอยู่ฝั่งกันโน้นเราต้องหันหลังอย่างเร็วไวหันหลังอย่างเร็วไวแล้วไปไปผิดทางผิดทาง husky สวยละสวยละ
เฮ้ยจะโอ้โหนี่ไงเสียงชื่มชาบพี่เหรอ
เฮ้ยไม่มีหรอกไม่ได้โดนหรอกบอกเลยอ้าว
ลูกพี่แล้วทำไมมันไม่ตัดงูอะ
เออว่ะนั่นเดโอ้มันขี้โกงนะเนี่ย
งูเป็นอมตะขี้โกงอะ
มันเรียกว่าอะไรวะกิโยตินหรือเปล่า
ชื่มชอบเบ้ชื่มชอบ
ไปแล้วหนึ่งนี่
พี่เรามาด้วย
นี่ฮัสกี้ เน่เดเดดีเดเดมาเด
ลูกพี่หมาได้ยินเสียงคนตัวเย่ไล่หลังมาอีกแล้วลูกพี่หมาไม่ได้ตัวเย่งูนะหมาตัวเย่ไอ้ชื่มชื่มเนี่ย
มันก็ตัวแย่เหมือนกันแหละคุณผู้ชมจับตาดูนะครับเดี๋ยวจะมีหมาโง่มาพยายามเอาชีวิตรอดจากตัวนี้หนึ่งตัวนั่นไงมันมาละ
เฮ้ยหมามาแล้ว
มันมาละ มึงเอาของมาด้วยแล้วเนี่ย
ลูกสพี่หมามาแล้ว
husky เคยดูนาคีไหม
เจ้ยอันนี้น่ากลัวกว่านาคีอีกพี่
มา husky ผ่านไอ้ ไอ้พวกอันนี้ไปแล้วใบมีดไปแล้ว
นี่อะไรโอ้ฉันกระโดด easy ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่เหรอ
โถถัง
เกือบล่วงพี่เหรอ
เออจริงๆมันก็แอบมีอยู่นะข้างหน้า husky
ว้าวนี่อะไรกันลูกพี่มีแต่ดงอะไรก็ไม่รู้ดงหนามอ่ะ
กี้เรามาโชว์แสงยานุภาพให้คุณผู้ชมเขาเห็นหน่อยว่ารอบเดียวเนี่ยก็ผ่านได้
นี่เลยเดี๋ยวหมาจะ ลูกพี่ทำอะไรอ่ะ
ไอ้ ไอ้แฝง
ทำไมอะหมาไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรมันติดตูดแกเนี่ย
ก็ก็พี่ลองรอคิวก่อนเลย บ้าเบ
แล้ว <laughs> มันจะถึงอยู่แล้วยังจะตกอีกโถถัง
มาลื่นเล็กน้อย
ใช่เหรอเล็กน้อยนะแอะเลยนะ
ลูกพี่เราหมาด้วย
ทุกเกมให้ตายเถอะทุกเกมเดี๋ยวมันก็ล่วงอีกครับคุณผู้ชมดูนะเนี่ยแถวๆนี้แหละ
เฮ้ยตรงเนี้ยหมาไม่ล่วงหรอกตรงเนี้ย easy ลูกพี่ทำอะไรอะ
ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นตุ้ยแย่
ลูกพี่จะรังแก husky เหรอ
ปะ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 เปล่าไม่ได้ทำแบบนั้นซะหน่อย
โกหกตกนรกกินขี้นกตกขยะนะพี่เหรอ
ใช่แล้วฉันกะจะรังแกแกนั่นแหละ
แต่พี่ล็อกตัวแย่เองเหรอ
ถั่วต้ม
หวายพี่เหรอ กำติดจรวดพี่เหรอ
อย่าพูดมากไปเดี๋ยวเข้าตรงนี้ไม่เห็นจะยากเลย husky
ลูกพี่กำแพงมันหนีบนี่นะ
เออจริงด้วยมันบีบเข้ามาอ๋อมันบีบรัดจะซัดเราให้ร่วง
นอนนอนนอนมันแคบเข้ามาเรื่อยๆแล้วพี่ลองงานงอกล้อหมาด้วย เฮ้ยโจ้เฉียวนิดเดียว
มันจะโอบรัดเราด้วยความรัก husky ให้บี้แบนไปเลย
ความรักแบบนี้ไม่เอาดีกว่าพี่เราเยี่ยมเช็คกูบอย
อืมกระทืบ checkpoint เห็นไหม husky ฉันบอกแล้วงูมันไม่มีแล้ว
ลูกไปบอกไปต่อยัง
จัดไป husky รออะไรล่ะ
Let's go
เฮ้ย เฮ้ยนั่น
เจ้ยนี่อะไรอ่ะ
นั่นมันตุ๊กตาทองคำที่จะทำให้เราสองคนนั้นร่ำรวย
โอ้นั่นคือตุ๊กตาที่ลูกพี่บอกเหรอ
ใช่แล้ว husky
ว้าวมันมีออร่าออกมาด้วยเราไปเอากันดีกว่าพี่
เฮ้ยแป๊บนึง husky หยุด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 
ทำไม
ชดชดตบมัสเตะ husky ดูข้างหลังดิ
ว้าวลูกงูอีกแล้วพี่เหรอ
มันจะออกมาตอนไหนวะ
งั้นหมารีบหยิบรีบกอดีกว่า bye bye นั่นไงมันมาแล้วพี่เหรอ
ว้ามาจริงด้วยโอ้โดนโดนไปทางไหนอะซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้าย
โอ้นกเขาวงสะกด
เขาวงเกียรติมา
เบ้ น้ำตำตุเย่พี่เหรอเดียพี่เหรอ
แกโดนน้ำเหรอ
มาโดนน้ำอ่ะ
ฉันโดนเขี้ยวนาคี
เฮ้ยคราวนี้ละหมาขอแก้มือหน่อยนินน่าจะปบรูปปั้นแล้วโกย
วิ่งแบบไม่คิดชีวิต
วิ่งแบบไม่หันหลังก็ไปมอง
วิ่งแบบไม่หันหลังกลับเดี๋ยวโดนจับกิน
แอบมองนิดหน่อยว้าวไม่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 หันหลังแล้วก็ได้อะ
คือ
ทุกคนพี่ร็อคตัวแตกไปแล้ว
น้ำตามตีน
ลูกพี่หมาปลอดโปร่งโล่งสบายมากเลยนาคีไม่รังแก husky แล้วอะ
husky รอด้วยแป๊บหนึ่งเมื่อกี้น้ำมันทิ่มตำเล็กน้อย
มาเจอ checkpoint แล้วพี่เหรอ
อย่าเพิ่งโม้รอฉันแป๊บหนึ่ง
เหยียบ checkpoint
ทำไมหนามมันแหลมจังวะเนี่ย
พี่ลองติดตอง
วายแดแดดีแดแดวายตามมาไม่ได้แล้ว husky
ลูกพี่ตามมาเร็วเข้าหมารออยู่ที่ checkpoint
เจอโครงกระดูกอีกแล้ว
สภาพโครงกระดูกเหมือนพี่ล็อกก่อนหน้านี้เลยแตกเป็นชิ้น
ไอ้บ้าก็
ๆลูกพี่ตรงนี้ก็มีโครงกระดูกมาเร็วเข้า
เมื่อกี้เสียงอะไรอะ
เสียงเพื่อนตัวแย่พี่
มาเช็คกระพอยใช่ไหมขอเหยียบให้มิดสักทีหนึ่ง
โอ้โนมีลูกงูอีกแล้วพี่ล็อก
แป๊บหนึ่งนะ husky เอายังเราวิ่งพร้อมกันดีกว่าจังหวะนี้
หนึ่งสองสาม
อือหือนี่วิ่งแบบจับกล้องไปข้างหลังด้วยหล่อเท่หล่อเฟี้ยวเลี้ยวโค้ง
ว้าวงูมาแล้วพี่ล็อก
โอ้โหทำไมมันมา
ตรงยาวพี่ล็อกวิ่งยาวๆ
โอ้โน
แดแดเฮ้บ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 เฮ้แดแดดีแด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 ดีโอโนพี่ล็อกมันมาแล้วเฮ้ยจ้าฮัสกเบ
แด่แด่ <laughs> จะไปแด่แด่มันทำไมไอ้บังอ่ะ
ก็ก็หมาอยากได้ความระทึกใจ
ระทึกไหมล่ะกลายเป็นขี้งูไปซะ
เฮ้ยคราวนี้หมาไม่หันหลังมองแล้วก็ได้ดาโด
ดาโดด้วยนะ
แล้วพี่ชายคนนี้ก็ไปเอาพรมวิเศษมาจากไหนอะหมาอยากได้บ้างว้าวข้างหน้าเป็นภูเขาหิมะด้วยพี่ล็อกข้างหลังก็งูหิมะอีกต่างหากน่ากลัวมากเลย หอยจะ husky กระโดดเบล
ว้าวอย่างกับหนังแอคชั่น husky
หล่อนแล้วเอาหันมากเลยพี่ล็อก
เย้สุดยอด husky เราพิชิตงูยักษ์ได้
เย้ในที่สุดเราก็ขโมยรูปปั้นทองคำแล้วก็ออกมาจากดินแดนแห่งงูยักษ์ได้
ไม่ตุยเลยสักรอบเดียว
ใช่เหรอ
ใช่ไงไม่ตุยรอบเดียวแกตุยเป็นสิบเลย
อย่างนี้ต้อง
จืด
นั่นแหละทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย